สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROBLOX เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Epic Mini Game นะคะ วันนี้เรามี Super Woman มาอยู่กับเราด้วยนะคะ <laughs> คือใครคือใคร
สวัสดีค่ะ เขา
ฮะ
ใครอ่ะ
อยากเป็น Supergirl นะ
อ่า Supergirl ใครอ่ะ
เฮ้ยเอาบาซูก้ายิงฝั่งนู้น
<laughs> สวัสดีค่ะ Rindere จังเองค่ะวันนี้มาเล่นกับพี่กิตแล้วก็มาเล่นกับเกรซนะคะ
นี่จะเละจัง
เขาไม่มีปืนนะทำ
เฮ้ยต้อง
กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
ยังไง กดหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยต้องพูดแบบ intro ดิต้องพูดแบบ
โอเค
intro ลินนะลิ
เราเรายิงยังไงอะ
คลิกเลยค่ะคลิกเลยซูมซูมไปสุดๆอะค่ะ
ยิงเลยคลิกเลยฮะเอาเมาส์คลิกตรง
ซูมไปสุดๆ แล้วก็คลิกเลย โอ๊ย อ๋อเกดเข้าใจแล้ว
ยังไม่ได้ยิงเลย
เราต้องยิงฐานมัน
ใช่ต้องยิงฐานไม่ได้ยิงคน
โอ้
<laughs> เมื่อกี้ก็นึกว่าซูมคน
โหแล้วยิงคนกันทำไม
ยเราก็ยิงคนกันใหญ่เลยนะลินนะ
ใช
โถ่เอ้ยเป็นการไม่ใช่ยิงฐานอยู่คนเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราเราต้องดูเราต้องดูว่าอ่าป้ายมันขึ้นสีอะไร
่ เฮ้ย
จะมีป้ายบอก
โอเคค่ะเดี๋ยวมันจะมีป้ายเด้งขึ้นมาบอกนะคะ อันนี้เนี่ย เกดไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่เลยดัน
จริงก็คิดว่า
เฮ้ยไป
ไป
ไม่รอด
เลยทำงาน
สี
เหมือนกัน
ทำงานทำงาน
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า ฟ้า
เจ๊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 โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกสีอะไร
ใช่แบบ เขียวเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียวเขียวเขียว
เขียวเขียว
สีเขียว
เขียวเขียว
เขียวรีบไป
สีเขียวเขียว
เขียวเขียวเขียว
เร็วรีบไปเร็ว
เขียว
อุ๊ยด่านนี้สนุกอ่ะด่านนี้สนุก
มีมีคนตายด้วย มีคนตายด้วย
เฮ้ยสีอะไรสีอะไรสีอะไร อู้เขียวเขียวเขียว
เดี๋ยวสีเขียว
เขียวเขียว
เขียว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 
เขียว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 
อ้าวมีคนกระโดดพลาด
เออเจ้าตายแล้ว
ฆ่าตัวตายไปแล้วเขา
สีอะไรสีอะไรสีอะไรสีเหลือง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 
เหลืองอึ๊บ
ฆ่าตัวตายไปแล้ว
โอ้มีคนบอกไอแอมเวียดนามนะฮะ มีคนเวียดนามมาด้วยนะฮะ
คนเวียดนามด้วยสีแดงสีแดง
เฮ้ยสีแดงสีแดงว้าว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 
โอ้ยแดงมาสีแดงรีบวิ่งแล้ว
เออเละจังตาย
ใครอ่ะ
เละ ติดคนใช่ไหม
ขาโดนนิดเดียว
ใช่ใช่ งึมงึมงึม
งั้นเดี๋ยวที่หน้าจอค่ะมันจะมีรูปดวงกับดวงตาอยู่ทางซ้ายมือเห็นปะอันนั้นนะเราสามารถคลิกมาดูเพื่อนได้
เห็น โอเค โอ
โอเค
้
โอเคโอเคโอ้สีน้ำเงิ
โอ้โห
น เหยียบหัวใครก็ไม่รู้
มาดูเกรซดีกว่า
โอเคเรียบร้อยครับผม
เจ็ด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 เย้ผ่านแล้วโอ้โหลินเอ้ยนิดเดียวลินอะ
ผ่านแล้วเหรอ โหนิดเดียวอ่ะ
มามา ทุกคนทุกคนอยากให้ท้า Rindere ทำ พี เอ พี ป่ะ
ไม่
กิ้งกิ้ง
no
เฮ้ยเราจะมาลงแล้ว
เราจะ
มา
ด่านอะไรวะ
ต้อง เราจะต้องกลิ้งลงไปข้างล่างให้ได้ค่ะ
กิ้งกิ้งลงไป I love you อะไรคือ ไม่
I love you ว้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้า
โอ้ยมันแย่งกันนะแย่งกันลงทำไมอย่าแย่งกัน
ว อย่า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 
อย่าแย่งกัน
เอ้ยค่ะเข้าไปหน่อยดิ
ไปไปลินไปไปเลยจังไปไป
ก็โอ้โหติดติด
ติดติดอ่ะอึ๊บอึ๊บ
ติด ตามคิวนะคะตามคิวตอนนี้เหลืออีกสามสิบวินาที
อึ๊บ
สู้เขา
หูจับเวลาด้วยเหรอเนี่ย
มีเวลาด้วย
ตายแล้วตายแน่ไม่น่ารอด
ติดติดอ่ะ โอ้โห
<laughs> อีกยี่สิบวินาทีนี่เกจะรอดไหมเนี่ยทุกคน
สู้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 
ลินลินผ่านยัง
ยังเลยอ่ะเขาติดตรงไหนก็ไม่รู้แต่กำลังไปแล้วนะเอ้ยทางนี้ทางนี้เอ้ยผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ยเย้
สิบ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 
อ้ายลิ
โอ้ยอย่าชนกูดิโอ้ยอย่าชนกูอย่าชนกูอ้าผ่านโอ้ยผ่านกูกู
นเย่ผ่านแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู
ผ่านสามวิสุดท้าย
ผ่าน้เนาะ
เย่เย
โอ
yeah
้
่
เป็นเกมแรกเลยเนี่ยที่เราผ่านได้โอ้
<laughs> ด่านอะไรอ่ะโอ้ยเราด่านนี้เราต้องวิ่งไปเหยียบ
อะไรวะเนี่ยอ๋อ
ระเบิดเหรอ
ไฟนะใช่ต้องวิ่งไปเหยียบไฟ
เดี๋ยวมันจะมีไฟ พุ่งเข้าไปหาระเบิดค่ะ เราต้องเดินไปเหยียบไฟช่วยกันทุกคน
เราต้องช่วยกันด่านนี้ต้อง
ทุกๆคนช่วยกันนะ
ใช่ครับ
ทุกคนช่วยกัน
แล้วเราจะไหม้หรือเปล่า
เราก็จะระเบิดถ้าเกิดเราไม่เหยียบไฟนะ
นะ เราต้องดูตรงชนวนของตัวเองฮะชนวนฮะจะมีไฟวิ่งมา
อ๋อ ปึ๊บ
ดึบ
อีกสามวิ
ดึบดึบดึบสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ย
ว้า
โอ้
ยมีคนยืน เอ เอฟ เค ด้วย
มีคนยืนกิน เค เอฟ ซี ด้วย
เค เอฟ ซี ว้ายไฟมา
วิ่งไปเหยียบไฟวิ่งไปเหยียบไฟวิ่งไปเหยียบไฟ
ว้ายระเบิด
เอ้ ย
เอา
แล้วระเบิดระเบิ
โถ่เอ้ยแพ้หมดเลย
ด
ใครเป็นคนทำอ่ะ
ใครไม่ยอมไปเหยียบไฟอ่ะ
แสดงว่ามีคน เอ เอฟ เคมีมีโมตพีมาเด้
นั่นดิใช่ใช่โหต้องปีนขึ้นไปเหรอเนี่ย
เออฮือฮือฮือ เออฮือ
เดี๋ยวรอกระสุนมันยิงออกมาแล้วต้องปีนขึ้นไปครับ
ฮือฮือ อีกสอง
ด่านนี้ยาก
หนึ่งมาแล้วกระโดด
โอ้โ
กระโดดกระโดด
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
ห
กระโดด
เอ้ยอย่า
ไอ้รวง
อึ๊บ
กระโดด
อึ๊บ
กระด้ารวง
<laughs> ทุกคนแบบ แย่งกระโดดกันเลยอ่ะ
ใช่เราต้องแย่งกัน
นั่นน่ะสิ
นั่นสิ
แย่งกันเนยซึม
<laughs> แบบนี้ต้องชวนชวนกันเนอริซึม
อย่าอย่านะเบาเกามากพี พีเอ พี เนี่ย ชวนเกนเนอริซึมมาเล่นใช่ไหม
ใช่ชวนมาเล่นด้วย โอเคจะกระโดดชั้นต่อไปโหไม่มีใครผ่านเลยเหรอเนี่ย
มัน
โอ้โห ยากอ่ะ
มันยากเหรอเนี่ย
ยากมาก โหยิงเราเถอะยอมตาย
ฆ่าฉันเถอะฆ่าฉันฆ่าฉัน
ฆ่าฉัน
ให้ตายดีกว่าโอ้รู้เลยยุคไหน
อืม
Rindere ไม่รู้ใช่ไหมว่าเพลงนี้มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ปึ๊บ ใสๆไม่รู้
อ้ายรู้
รู้จักแต่แต่ sorry sorry เลย โอ้ sorry ก็เก่าอยู่นะ
ปึ๊บ อืม
ไม่เขารู้จักแต่ เอ็กโซ โอ้
เฮ้ยมีคนชนะ
ย
จริงเหรอ
อืมหนึ่งคน
ชนะได้ไงอ่ะโอ้โหอันนี้เราต้องกลิ้งลูกกลิ้งลูกกลมๆนะคะไปถึงเส้นชัย
อืม ไข่เต่าไข่เต่าไม่ใหญ่
ดราก้อนบอลไงดราก้อนบอลมา
ใช่ใช่
เรา
แล้วไปแล้วไปแล้ว
กิ้ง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 โอ
เอออ้าวอีกคน้ตกไปแล้ว
ระวัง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 
ต่อหน้าต่อตาเลย
เราต้องกิ้งช้าๆแต่ว่ามันจำกัดเวลาใช่
มันจับเวลาด้วยนะมันจับเวลาด้วยว้ายจะล่วงว้ายจะร่วง
เฮ้ ย
ว้ายร่วงเลย
ล่วงแล้วเหรอเขายังไม่ล่วงเลย
เราเห็นคนร่วงไปแล้วเราเห็นคนร่วงไปแล้วเราเห็นคนร่วงไปแล้วว้
เขาเอง
ใกล้ละ
าว
เการ่วงเลยเการ่วงเลยดินเดเรชูช
ว้าวมีแต่คน มีแต่คนเรียกโปรเกสโปรเกสู
ใช่เอ้ยล่วงด้วยอ่ะ โอ้โหตกลงไปเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ดูมีใครผ่านมีใครผ่านนี่ผ่านสองคน
จึ๊บจึ๊บ จริงป่ะพี่กิตผ่านไหม
ผ่านครับ
โอ้โหสุดยอด
จุ๊บจุ๊ บอืม
ด่านนี้ด่านข้ามถนน
อันเนี้ย Rindere ต้องรู้จักแน่เลยอ่ะ
ด่านกบข้ามถนน
กบข้ามถนนอ่ะ
เอาเอามีเอา
อ๋อในเกมใช่ไหมเกม
เอาหมีบังหน้าไว้
เอ้ย <laughs> เห็นผีไหมทุกคน
เห็นอยู่
เห็นผีไหมทุกคน
โอเคเห็นอยู่
ต้องห้ามให้รถชน
อีกห้าวินาทีใช่เหมือนกบข้ามถนนนะคะ
ไปข้าม
ไปแล้วไปแล้วว้าวไปแล้วไปแล้ว
ว้ายอย่าเพิ่ง
โอเคครับผม
ไปแล้ว ลินจังลินจัง
ทำไมเราตายไวจังเลยอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ใช
ไป่แล้วเหรอ
ตายแล้วว่าเมื่อกี้เบียดกัน
เออเหอะ เบียดกันเหรอ
โอ้
ใช
อ้า
่
ได้
โอ้โหเกณฑ์นำแล้วอ่ะเอ้ยนั่นไง
เหลืออีกสองอัน เหลืออีกสองอัน
สองคนพี่กิตกับเกส
ว้ายว้าย้ว้ายตายแล้ว
สู
ว้าวมาคนเดียวเลยค่ะ
ผ่านแล้ววู้ฮู
โอ้
เย่เย่
้เย่
ๆผ่านกันสองคนเลยอ่ะ
สามคน
อีกคนเลี้ยงกุ้งมังกรด้วยเหรอเนี่ยน่าจับมากินจังเลย
อืม
มาเราไปกินกุ้งมังกรกันเถอะวันหลังไปกินกันเถอะ
ด่านนี้จะมีคนคนขึ้นไปฆ่าเราหนึ่งคนครับ
โอ้โห
ใครจะเป็นคนไปฆ่าเราอ่ะสุ่มปะ
ใจร้า ย
มันจะสุ่มฮะ เขาคือใคร
โอเค เขาคือใครเราต้องมองไปที่ตรงนู้นนะคะนั่นไงเป็นคนมัดผมสีน้ำตาล
ดูดูยืนยืนยืนเกาะอยู่
เขาคือใครเนาะเขาคือใครเนาะ
อืม
รู้ว่าเขาจะกดแบบไหน
นั่นจิยังไม่เคยลองเล่นเลยอ่ะลินต้องกะแน่ๆเลยเดี๋ยวเด็กด่า
ต้องต้องดูต้องต้องกะดูว่าต้องกะดูว่าเขาจะกดอันไหน
อ่าลินใช้มุมมองด้านบนนะคะแล้วก็มองไปที่พื้นถ้าควันมันเริ่มพุ่งขึ้นเราก็วิ่งหนีได้
อ๋อ
แต่ดูทีท่าแล้วเขาไม่กดอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยว นั่นสิเขากำลังลังเลอยู่แน่เลย
ไม่ลังเลก็ไม่รู้กดยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
กดเถิดแม่คุณ
กด
<laughs> ไม่ยอมกดอ่ะรอให้เวลาหมดเลยไหมเนี่ย
อ๋อกะให้ชุกะให้กะให้ชนะทุกคนไงได้ได้ได้ทุกคนอ๋อ โอ้ใจดีเนาะ
<laughs> เหลือยี่สิบวิแล้วเนี่ย
ใจดีใจดี
นั่นสิ แล้วมันมีแค่ด่านตรงนี้ที่แบบว่าที่เดียวเหรอหรือว่าแบบมีอีก
ใช่ตรงนี้มีที่เดียว
อ๋อ
คลิกคลิก
เขาก็เลยไม่กล้ากดไง
มีคนพิมพ์บอกคลิกคลิก
มาทอกทอกเลยทอกทอกเลยเลย
เออนั่นสิ
ท็อป
โอเคชนะทุกคนครับจบฮะ
เอ้า
โอ
ฉันยอมให้พวกแกชนะทุกคน
้
คือชนะทุกคนคนกดแพ้คนเดียวอะไรอย่างนี้
เลย
อะไรอะ
ไลออน่วิ่งไม่เคยด่านนี้ไม่เคยเล่นน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมืดมืด
พัน
โอ้ย
เลยมืดเลยทุกคน
เหมือนอยู่ในกล่อง
Stay in the dark ให้เราอยู่ที่ที่มืด
กล่องสี่เหลี่ยมๆ
โอเค
โอเค
เราจะต้องอยู่ในที่มืดนะคะ
ตกใจตกใจอ้าตกใจตกใจตกใจ
เดี๋ยวสิทำไมเราตาย
โอ้ตกใจตกใจโอ้ตกใจตกใจ
ตาย
ต้องกระโดดแน่เลยต้องกระโดด
เออตกใจตกใจกระโดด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 อะจึ้ง
มองไม่เห็นตายเลย
ตายคนแรกเลย เอาตายคนที่สองเหรอเกส
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เราตายไปด้วยกัน
เรามาจับมือกันเถอะนะ
เอ้ยอย่าดันกูสิ
เย้
ไปส่องไปส่องคนอื่น
ตายเลย
ไปส่อง
โอ้โห คนนี้กระโดดรัวๆเลยอ่ะ
จบเลย
อ้าวพี่กิตก็มา
เอาพี่กีด
มันดันพี่อ่ะ
โอ้
เต้นโชว์เลยเต้นท่าเกาหมี
เป็นยังไงอ่ะ
เต้นท่าเกาหลีนี่ก็คือให้พิมพ์ slash e แล้วก็ dance นะคะ
เออท่าท่าเกาหมีเห็นเหรอพี่เกาหมีอยู่เนี่ย
นี่ไงแดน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 
เห็นไหมพี่เกาหมีอยู่เนี่ยเห็นไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ
กุ้ง
อ๋อเราต้อง
กั้ง
เขาเรียกอะไรนะ นั่งนั่งไปที่ที่ลื่นถลายไปถึงเส้นชัยให้ได้ค่ะอันนี้
อ๋อทลายกับพื้นดินแดงแห้งผาก
เราจะมีรถเป็นของตัวเองคนละอัน ไม่ใช่ลื่นหิมะ
ว้าวว้าวว้าวอยู่แถวหน้าเว้ยแถวหน้าเว้ยแถวหน้ากุ๊ก
เอ้ยนี่คือรถเหรอเนี่ย
กุ๊ก
User joined your channel.
เฮ้ยใครมา
อะไรอ่ะ
กำลังแคสอยู่ใครมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
ไปแล้วครับผมไปคนแรกครับโอ
เอ้ยรอด้วย
เอาไปแล้วไปแล้ว
้ไปแล้ว
ขอออกตัวช้านะคะ ออกตัวช้ากว่าใครโอ๊ยโอ๊ยกระเด็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมุนติ้วติ้วติ้ว
อืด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 มาก่อน
ใครมาแกล้งเราเนี่ย
อายช่วยด้วยตัวค้างตัวติด
อืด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 
โอ้โหไม่ทันแน่ๆเลยทุกคน
มาเร็วมาเร็ว
เกดบอกเลยอันนี้
เฮ้ยมาคนเดียวครับมาคนเดียวนะ
พี่กิตนำโด่งเลยเหรอ
อืมใช่
เกดออกตัวช้าด้วยเมื่อกี้
มาคนเดียวแอบหนีแฟนเที่ยวอ่ะไม่ใช่
เอ้ย
โอ๊ยเด้งเด้งถึงย่างถึงย่างถึงเส้นชัยกันหรือ
หา
ยัง
ยังโอ้ย
ทางออกหาหาเส้นชัยไม่เจอเส้นชัยอยู่ไหนก็ไม่รู้
เลย นั่นสิไปทางไหนเนี่ย เหมือนจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่า
เหมือนเฮ้ยนี่คือเกดเดินตามลินจังไปแล้วเนี่ย
จริงเหรอดิแบบงงมากเลยเขาวงกตหรือเปล่า
เฮ้ยเครื่อง
โอ้โห
เนี่ย
อีกสิบแปดวินาทีเราต้องถึงให้ได้ลิน ลินไปแล้ว
เรายังหาทางออกไม่ได้เลย
โอ้
เร็ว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 ยังมีเวลาสิบวิ
ย อีกสิบวิว่าไม่น่าทันวันนี้บอกเลย
นั่นจิ
เฮ้ยขาโจเอาชนะเว้ย
เออโอ๊ย
ใครจะ เก๋ทำไมทำอย่างนี้
แพ้ไปด้วยกันเลย
นั่นจิ
ชนกันเองโถเอ้ย
ใช่
เจ๋อ
มีคนชนะไหม
พี่ไง
เม
ด่านนี้เราต้องมาเก็บลูกออฟ
ลูกออฟ
อืมออฟ
อะไรนะลูกออส
ออฟลูกแก้วมังกรเนี่ย
อ๋อ โอ้โห เด้ง
โอ้โห
อย่าล่วงนะ ขออย่างเดียว
ล่วงไปเลยครับได้ได้ได้แต้ม
Rindere แอร์ไลน์
ล่วงได้เหรอ
นี่ได้เลย ลวกลวกก็ตายสิคะ
อ้ายเกือบไปแล้วพี่กิตหลอก
นั่นจิ
เฮ้ยลูกออฟมาแล้วลูกออฟอ้าออฟออฟออฟลูกไม่เก็บไว้ได้เลย
ได้ได้ ได้ได้ได้
ไหนอ่ะเขาเก็บไม่ได้
ได้ได้ ได้ได้ได้
เหลืองเหลือง
เลย
สีอะไรกันน่ะ
เหลืองเหลือง
เหลืองๆใช่ไหมนี่นี่นี่ต้องได้ต้องได้ต้องได้
พี่สีสี
เฮ้ย
สีแรง
สีแรงเหมือนกัน ลิ้นสีอะไร
ลินสีเงินแต่คือเราต้องเก็บลูกออสสีเหลืองใช่ไหม
วาย
ใช่ถูกต้อง
ใช่
เราจะเก็บยังไงเนี่ย
เราต้องคลิกเหรอ
เราต้องคลิกหรือต้อง
ชนเฉย
อ๋อชนก็ได้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวนะทางนี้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 
ลูกออสลูกออสโอ
ออฟ
อย่าแย่งอย่าแย่งโอ๊ย
เค
อย่าแย่งอะต่อหน้าเลย
โอบโอบลูกโอบโอบ โอบโอบโอบ
ลูกออสลูกออสออกลูกเป็นกบ
นั่น
โอบโอบ
ลูกออส อบปะ
อีกสิบเอ็ดวิ
อาจ้าอาจ้า
รู้สึกว่าด่านใหม่เยอะขึ้นนะเมื่อก่อนด่านนิดเดียวเอง
ฮึบพี่กีดแย่งอีกแล้ว
เออใจร้ายเนาะ
วิไม่ได้หรอกเรื่องนี้
เออ
อ๋อแสดงว่าเขาก็อัพแบบเกรดเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
อัพอัพอัปเกรดเลยเหรอ
อ้าวโหสีแดงสามสิบสามสิบสามครับสีน้ำเงินห้านะฮะโอ้โห
ลิ้นสีอะไรนะเมื่อกี้สีน้ำเงิน
ลินสีน้ำเงิน
โอ้โหห้า
ใครช่างแกล้งลิน
น้อยจังอ่ะ
แย่ แบ็คโฮโอ้ด่านนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
และถือหมี อันนี้กระโดดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมดเวลาห้ามร่วง
อ๋
Get to the back hole
อ
มันไม่มีเส้นชัยนะอันนี้คือเราต้องกระโดดหนี
อืม
black hole ด้านหลังเราไปเรื่อยๆเหมือน obby อีกแล้ว
โอ้โห
แล้วลินลินลินไม่ถนัดการโดดด้วย
โอ้โห
นั่นจีไม่ถนัดแต่ว่าภาพสวยมากเลยนะกาแล็กซี่แบบ
อืม
สีสันสดใส
ไม่ ไม่ ร่วง ว้า
ว้า
รีบไปไหนกัน
เดี๋ยวดิตายตั้งแต่หกสิบวีแรกอ่ะ
ลินสวัสดี
สวัสดี
รีบไปไหนกัน
เออ ไม่รู้อ่ะ
อ่า
ไอ้โหไอ้เหี้ย
ไปดูไปดูคนอื่นร่วงกันหมดแล้วเหรอ
ลวง
ล่วงหมดแล้ว
เออคนนี้เหมือนไม่กระโดดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเดินเหมือนเดินผ่านเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเดินอ่ะ
เออ
พี่กอง
ทำไม อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไอ้นี่ไว้ถ่ายรูปถ่ายไว้
หรือว่าเขาให้เดิน
ไม่เดินโดดถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เสร็จแล้วไปแจ้ง แจ้งแบน
นั่นจิ
เดี๋ยว ไม่เอา
เราอัดอยู่ไม่เป็นไร
กูจะแบนมึง
พี่กองีอ่ะเหมือนเดินเฉยๆอ่ะ
อย่าด
เออ จะแบนมึง
อืม
มึงจำชื่อไว้
กลิ่นโคตรโหดเลย
พี่กิดโหดเดี๋ยวเด็กกลัว
พิววิววิว
เฮ้ยเราสีน้ำเงิน
เฮ้ย
เราสีน้ำเง
เฮ้ยเอาเวรกรรมสีแดงคนเดียว
ิน <laughs> ช่วยกันกิ้งเลยลินช่วยกันกิ้ง
จัดการพี่กิต
เราจะไปกลัว
เอ้ยเอ้ย
เราต้องช่วยกันกิ้งกิ้งกิ้งไปเลยไป
เฮ้ยดันดันดันโกโกโก
กิ้งเลย
เลยไปเลยไปเลยไป
ดันสิวะ
สามหัวเหลืองเร็ว
เลย สามหัวเหลือง
โหเอ้ยดันอะไรของมึงกันวะ
เรามีสามหัวเหลือง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นดูไม่มีคนช่วยดันแหละ
ดันดันดัน นั่นจิ
อ้า
เอ้ย ทำไมคนมันก่อนลูกบอลเนี่ย
ดันยังไงให้ถอยหลังเนี่ยโอ้
ไปทางนู้นไปทางนู้นเราต้องไปทางนู้นเราต้องเดินไปทางนู้นให้เขารู้ตรงนู้นไปเร็ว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 ว้าวว้าวอืออือ
โอเค ดัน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 
เหมือนมีดันกันอยู่สามคน
ดันกันยังไงให้ถอยหลัง
นั่นจิคนอื่นไปไหนเนี่ยคนอื่นก็ไม่ได้ตาย
ระวังล่วงน้ำนะระวังล่วงน้ำระวังล่วงน้ำดัานแล้
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำอ่ะเอ้ ย ไปฝา อ๋อลอยลอยได้
ว โอ๊ยโอ๊ย
ติดติด
ต้องไปทางนู้นต้องดันทางนู้นต้องดันไป
เออ
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางนู้นดันทางนู้นอัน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 นู้น
ใส่ ใส่ดังคนเดียวพอมั้ง
ไปไหนแล้ว
ลูกไปไหน
เดี๋ยวสิแย่งกันไปไปทางนู้นทางนี้ โอเค ทางนี้
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
เหมือนคนอื่นเล่นไม่เป็นน่ะในทีมพี่อ่ะกูเซ็ง
จริงปะทำไมอะ
ฮ่าสมน้ำหน้าเลย
พี่กีดดันคนเดียวจี
เออ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงเส้นชัยแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไม่ช่วย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ตุ๊
กันดันแล้วโอ้โหตัวลง
โอ้
ช่วยด้วย
จบเลยจบเลยครับจบ
โอ้โหชนะเย่ลินลินดังแท็กมือหน่อยเด
อะไรเล่นอะไรกัน
มามามาบึ้งบึ้งบึ้ง
้
เดี๋ยวจะ report พวกแกโอ้ยด่านนี้ต้องเราต้องมันตั้งตาไวฮะ
เดี๋ยว เราต้องไปกันแล้วด่านอะไรอ่ะ
โอเค ได้เลย
ด่านนี้เราต้องตาไวแล้วก็ดูแบบว่าดูทายแล้วทายเอาว่าเราต้องไปไอ
บอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยเกตตาไวลินลินเชื่อเกต
อันเนี้ย
งั้นลินตามเกตโอเคไหม
ช่วยกันดูไหม
<laughs> ต้องทำยังไงอะพี่กิตต้องไป
เนี่ยเดี๋ยวมันจะหมุนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็มันจะไปหยุดดูว่าสีเขียวมันตรงนี้นะเราต้องมองว่ามันคืออันไหน
ดูสีเขียวไว้ อ่า
จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม
จำไม่ได้เมื่อกี้ยังไม่ทันจำสีเขียวเลย
อันนี้อันนี้ตามมาตามมาลินมานี่
โอเคตามคนอื่นไปด้วยเอาแล้วทำไมสองคนไปตรงนู้นนะ
bye bye see you see you again hello bye bye
อัน ยองบ๊ายบา
อันยอ
ยไปแล้ว
แม่ตัดสินใจช้าไงไม่
โอเค
โอเค
โอเคดูดูสีเขียวไว้ดูสีเขียว
มา
อัน
ไว้
สีเขียว
ต่อไปนะคะ สู้เขาโอ้โหเร็วขึ้นเร็วขึ้น
โหเร็วเร็วมากเร็วมาก
เดี๋ยวยิ่งแบบรอบต่อไปยิ่งเร็วกว่านี้อีกอะ
โอ้ละพะ
นั่นสิอุ้ยหลุดอ่ะ
โอเคทางนี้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 
เอาเหรอ
ทางนี้ทางนี้
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
ทำไมพี่เห็นอันนู้นน่ะ
เอาพี่ไปอันนู้นดิ
โอเคไม่ไม่เอาอะตาย
ไม่จริงเหรอ
พี่ไปอันนู้นแล้วแต่
หมดเนี่ยตายก็ตายหมดเอาดิ
ว้าวเห็นไหมต้องเชื่อเกรซบอกแล้ว
เมื่อกี้กระตุกอะ
อ๋อ
ต้องดูแบบมุมกว้าง
ใช่โอ้โหอันนี้ยิ่งยากหนักเลย
โอ้โหโอ้โหยากแล้วอะ
โอ้ my god
โอเคกูยอม
อันนี้อันนี้ทุกคนทางนี้
ดูไม่ทัน
โอเคโอเคเชื่อเกต
อันนี้อันนี้
โอเคกูยอม
อันนี้เลย
เชื่อเกรซเชื่อเกรซมาแล้ว
อันนี้ อันนี้
ภาพกระตุก
เห็นไหมเนี่ย มามามา
ไปไปก็ไปกันหมดอะ
เย้
โอ้โหสุดยอด
โอ้สกอยสินะ
ต่อไป
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห
อันนี้รับรอง
อันนี้น่าจะเร็วมากเลยนะเนี่ย
อันนี้รับรองยอม
โอ้โห
ยอม ยอม
ยอม
ยอม
ยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้ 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 อันนี้
เออ
อึ๊บ
ใช้เปล่า
ใช่อันนี้ไหมใช่อันนี้หรือเปล่า
ใช้เปล่าตะ
ใช่เปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้กระตุกเลย
จะผ่านทั้งหมดหรือเปล่า
กระตุกอะ
แล้วทุกคนเดินตามกันมาโอ้โห
โอ้โห
เออ
เก่งมาก
โอ้ชนะหมดเบยบูบู
เย้
สุดยอด
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ
โอเคค่ะ
พวกเราขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะจุ๊บจุ๊บ
ย จุ๊บจุ๊บ